สวัสดีครับเพิ่งออกกำลังกายเสร็จเหงื่อโชกเลย นะ เปียก ก็เดี๋ยว เราก็จะทำคลิปกัน ก่อนผมจะทานอาหารนะครับ อาหารเช้าเป็นพวกสลัด อ่า เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องการตรัสรู้ธรรมของออิสระตรัสรู้ธรรมคือตรัสรู้เห็นแจ้งทั้งระบบ ตั้งแต่สังสารวัฏไล่ลงมาเป็นอวิชชา ตัณหาอุปทานจิตมโนวิญญาณนะฮะ ภพภูมิต่างๆวัฏฏะสงสารจนเกิดกรรมดีกรรมชั่ว แล้วก็เวียนว่ายตายก่ออยู่ใน ระบบวัฏฏะสงสารนะนะฮะเห็นไหมฮะ ถ้าย้อนกลับ ก็ถอยขึ้นมา จากกรรมดีกรรมชั่ววัฏฏะสงสารใช่ไหมฮะวัฏฏะสงสาร กรรมดีกรรมชั่ว มโนจิต อุปทานตัณหาอวิชชาสังสารวัฏ นะผมเห็นแจ้งทั้งระบบตรงนั้นนะ โอเค คนเรา มันมีอวิชชา เพราะเราอยู่ในระบบสังสารวัฏนะครับ ระบบ ของอนิจจังสังสารวัฏคืออนิจจังนะที่พระเจ้าตั้งฐานใหญ่ๆเลยอนิจจัง นะฮะ ทุกขังอนัตตานะฮะคือมันครอบอยู่ สังสารวัฏเนี่ย ของสัตว์และมนุษย์ นะครับ ทำไมเราถึงมาเกิด เพราะความไม่รู้นะเพราะอวิชชา เพราะมันยังอยู่ในระบบสังสารวัฏอยู่มันเลยต้องมาเกิดตามอวิชชาพุทธเจ้าจึงเน้นทำลายอวิชชานะครับ เมื่อเราดับ อวิชชาเราก็จะฉีก หน้ากากของสังสารวัฏนี้ออกไปนะ นะถึงจะพ้นจาก วิมุตติหลุดพ้นออกไปจากแรงดึงดูดกฎแรงดึงดูดพวกนี้ได้จริงๆนะฮะ เมื่อมีอวิชชาพามาเกิดแล้ว ก็จะเกิดอุทธัจจะ มันเกิดระบบไง ระบบของอวิชชาเนี่ยมันจะมีความฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านที่จะเรียนรู้มานะทิฏฐินะ เรียนรู้ทุกอย่าง นะครับ อ่า มันก็เลยไป ไปเรียนรู้พวก ไอ้นี่ก่อน อารมณ์ ความโกรธความพอใจไม่พอใจก็คือปฏิฆะ อ่า ราคะ เรียนรู้ในโลกของมนุษย์เพราะเพราะความการเรียนรู้เนี่ย มันจะต้อง ถ้ามันเราไม่เรียนรู้เลยอ่ะเราก็ใช้ชีวิตไม่ได้ใช่ไหมในทางโลก นะฮะมันก็เป็นอุปทานอยู่แล้วใช่ไหมฮะ อวิชชาตัณหาอุปทานฮะเพราะเราก็อยากจะรู้ไปเรื่อยๆอยากจะรู้จักคนนู้นคนนี้เติบโตมาอยากจะได้ของเล่นนะเกิดตัณหาเกิดอุปทาน ยึดมั่นถือมั่นอ่าเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขามีของเล่นจริงๆเนี่ยระบบมันเกิดอยู่อย่างนี้ฮะ นะครับเราก็เลยบางทีก็ไป พอรู้แล้วอยากได้ไม่มีเงินซื้อก็ไปลักของเขาเนี่ยเกิดกระบวนการกรรม บางทีเรามีมากคนอื่นมาขอเราก็ให้นี่กรรมดีกรรมชั่วเกิดขึ้นตรงนี้เพราะมันเริ่มมีตัวตนฮะอุปทานเนี่ยมัน เกิดเป็นตัวตนแล้วนะฮะ เราก็เลยรู้จักนู่นจักนี่ไป จนวันหนึ่งเราเบื่อหน่ายกับสิ่งเหล่านี้ เราก็เริ่มมารู้จัก เบื่อหน่ายในกายร่างกายนี่มันเป็นทุกข์เกิดมาเราไปฟังไง ไปฟังอะไรบางอย่างหรือเราเห็นคนล้มหายตายจากหรือเห็นชีวิตความไม่เที่ยงของชีวิตเนี่ยมโนเนี่ยตัวที่มันเกิดจิตมโนวิญญาณเนี่ย มันเกิดขึ้นมาแล้ว พอมันมีแต่ทุกข์มันก็ ในทางโลกมันก็เริ่มออกแสวงหา หาทางออกจากทุกข์ตรงนั้น เราก็เลย เขาก็เลยสอนให้เราอะมารู้จักศีล แล้วก็เกิดความสงสัยรักษาศีลแล้วจะได้อะไร เขาก็สอนเราไปเลยแล้วมันก็อยู่ในองค์ความรู้ในมานะทิฏฐินะฮะ เออเธอฟุ้งซ่านเธออยากจะรู้ใช่ไหม เขาก็เลยสอนให้เรารู้จักการทำสมาธิ นะกับรูปราคะรูปราคะที่เราสร้างกันขึ้นมานะ เพื่อจะ ระงับโลกโลกแห่งความวุ่นวายอุทธัจจะเนี่ย มันฟุ้งซ่านธรรมชาติของมันเพราะมันรู้ไงมานะ ก็เลยมาระงับไว้ด้วย ก็เลยอยู่ภายภายใต้ มานะทิฏฐิ แล้วก็อยู่เหนือ อ่า อะไร การราคะปฏิฆะเพื่อจะปฏิเสธสิ่งเหล่านั้น นะ เนี่ย วงจรของอวิชชา จึงเกิดวัฏฏะสงสารเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นนะไม่จบสิ้นขังตัวเองไว้ในระบบสังสารวัฏ การออกปฏิบัติธรรมไม่ว่าคุณจะรู้แบบไหนก็ตามมันอยู่ภายใต้อวิชชาถ้าคุณทำลายอวิชชาไม่ได้ไม่มี คนที่ทำลายอวิชชาได้มามาช่วยคุณอย่างเพิ่งเหมือนพระพุทธเจ้า หรือออิสระในยุคนี้ ทำลายระบบสังสารวัฏหลงผิดกันหมดนะเป็นมิจฉาทิฏฐิ หลงอยู่ในระบบสังสารวัฏ นะ ไม่พ้นจากวัฏสงสารนั้นไปนะครับ นี่ไง เพราะคนเหล่านั้นไม่ได้เห็นแจ้งตัวตนก็ยังถูกอวิชชาครอบอยู่ก็เลยสอนให้เรารู้ไปเรื่อยๆอย่างนั้นมันจะมีการปฏิบัติ ทำเพื่ออะไร ทำไปเพราะความไม่รู้ไงฮะเพราะวิชามัน มันครอบอยู่คนเราก็เลยทำ ทำสิ่งเหล่านี้ตามความเชื่อความยึดมั่นถือมั่น นะฮะอย่างเช่นการไป เอายกไปเป็นหัวข้อหัวข้ออย่างเช่นการไปดูจิต เออ คือเราไปหลงในอุปทานนะในภาษาที่เราศึกษาเรียนรู้มาแล้วเราก็มาสร้างความรู้ขึ้นมา พอไปดูเห็นสภาวะอันนู้นอย่างนี้ไปสร้างสภาวะธรรมขึ้นมาสร้างภพภูมิที่มันเขาเรียกว่าวัฏฏะสงสารนะหลงคล้องอยู่ในสิ่งที่ตัวเองสร้างในช่าง ว่าจิตมันว่างอย่างนั้นอย่างนี้นอกนั้นเป็นสมมุติบัญญัตินี่เราก็ถูกสอนให้รู้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเกิดกระบวนการเรียนรู้ของมโนวิญญาณ มันก็ดีใจมันก็ชื่นใจพอใจเกิดปิติน้ำตาไหล ที่มันได้รู้เรื่องอย่างนี้เท่านั้นเองแต่รู้ไหมว่าคุณหลงอยู่ในภายใต้อวิชชาหมดเลย เออเนี่ยฮะ มันเป็นอย่างเงี้ย เออแล้วก็หลงสอนกันเนี่ยพอดูจิตดูอะไรที่พวกคุณสมมุติขึ้นมันเป็นอุปทานอยู่ นะฮะคุณก็หลงไปเห็นมิติต่างๆซับซ้อนไป ไอไอไอสัญญาที่ละเอียดอยู่ภายในที่เราเรียนรู้มันก็พ่นออกมา ในที่มันว่างนั่นแหละโอ้เห็นเทวดารู้เทวดานู่นนี่นั่น ไปเห็นภพภูมิต่างๆเห็นพญานาคพญาเนี่ยคือไอ้นี่หลงไปอีกแบบหลงภายใน อีกพวกนึงไปฝึกสติฝึกสมาธิ เนี่ยไปรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย นี่ก็หลงอุปทานไปอีกไปสร้างความรู้ขึ้นมาเห็นไหม ไปสร้างการรู้ตัวทั่วพร้อมขึ้นมาอีก เออก็เป็นอวิชชาอยู่ครอบอยู่ ไปฝึกสติเพื่อจะให้มีสติตลอดเวลาคือไม่เข้าใจกฎอนิจจังตั้งแต่แรกนะฮะ นะครับก็คือระบบ สังสารวัฏที่เป็นอวิชชาที่อยู่ว่าที่ครอบงำอวิชชา ตัณหาและอุปทานอยู่แล้วเราทำเราอยู่ภายใต้อวิชชาถ้าเราทำลายอวิชตัวอวิชชาไม่ได้เราจะพ้นไหมฮะสิ่งที่กระทำอยู่มันอยู่ภายใต้อวิชชาหมดเลย เออมันไม่ใช่ปัญญาที่แท้จริง คือมันคุณพวกคุณเรียนรู้เอาอะ เรียนรู้แล้วท่องจำอะ แล้วก็ไปรู้ไปสร้างองค์ความรู้ขึ้นก็สร้างอุปทานขึ้นอะ เออแล้วก็เกิดตัณหาศึกษาไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆ กระทำไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะ ไม่มีวันจบสิ้นนะฮะ จึงมีกรรมดีกรรมชั่วให้พวกคุณ หลงกระทำอยู่นั่นนะ นะฮะถูกเขาสอนเป็นหมู่คณะหลงเป็นเป็นระบบอะ ติดกรรมกันทั้งหมดทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์ทุกสำนักอะผมบอกเลย หลงอยู่เวียนวนอยู่ตรงนี้อาจารย์พี่แต่มาฉีก ฉีกตำราฉีกครูบาอาจารย์ทั้งหมดทำลายม่าน ของสังสารวัฏ แล้วกระชากหน้ากากของอวิชชาออกมาแค่นั้นเองตัณหาอุปทานจะหดวุบไปเลยล้มทั้งกระดาน เหมือนโดมิโน ผมต้องบอกผม ทำลายระบบวัฏฏะสงสาร ระบบสังสารวัฏทั้งหมด รื้อม่านอวิชชาหมดเลยมันเลยไม่มีอะไรที่จะมาบอกมาสอนคุณ ผมแค่มานั่งเล่าเรื่องให้คุณรู้ถูกกลับมาเส้นทางเดิมเส้นทางของสมาธิฐิ มรรคญาณเพื่อจะเห็นระบบพวกนี้เหมือนผม ฮะ จนวางความเชื่อเดิมๆของพวกคุณที่คุณไปปรึกษาจากครูบาอาจารย์จากตำรา จาก ใครที่เราสั่งสอนมานะที่ถูกสั่งสอนอบรมมานั่นแหละฮะมันเป็นความรู้ไงพอมันรู้แล้วมันก็เชื่อนี่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นไงว่าเป็นจริงเป็นจังฮะ เออแบ่งแยกอันนี้ทางโลกอันนี้ทางธรรมแบ่งไปหมด ทางธรรมนี่ต้องออกปฏิบัติต้องออกบวชออกอะไรฮะทางโลกเนี่ยก็ทำ เนี่ยใช้ชีวิตไปตามกระแสนี่หลงเห็นไหมหลงโลกหลงอะไรอ่ะมันไม่มีใครหลงหรอกพวกคุณก็ไปหลงธรรมคุณก็ว่าคนที่อยู่กับโลกหลงโลก เออก็แค่นั้นเอง พวกคุณก็อยู่ภายใต้อวิชชานั่นแหละตัณหาและอุปทานนั่นแหละ พวกคุณออกมันจากมันไม่ได้พวกคุณก็เอาตัวตนไปกระทำ นะฮะ ก็เอาตัวตนไปกระทำเบียดเบียนตัวเอง มันก็เป็นกรรมไหมล่ะฮะ มันเจตนาที่จะกระทำเนี่ยมันก็เป็นกรรมไหมที่พุทธเจ้าตรัสไว้เจตนาคือกรรมกรรมคือการกระทำนะเกิดการรักษาความรู้สึกตัวทั่วพร้อมรักษาสติรักษาศีลอย่างเนี้ยเนี่ย อ่ะมันก็ ย้อนแย้งกับคำสอนพระเจ้าไงสิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยง พวกคุณไม่เข้าใจความไม่เที่ยงมองไม่เห็นความจริง เพราะอะไรเพราะพวกคุณอยู่ภายใต้อวิชชาสอนกันนะ อีกพวกหนึ่งก็สอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทสอนให้เรียนรู้ให้ท่องจำ อืมปฏิจจสมุปบาทท่องได้ก็จะนั่น ก็จะตัวเหลืองตัวเขียวจะไป สุคติภูมิโอ้เนี่ย สอนให้เรารู้จักแบบนี้แล้วก็เกิดเป็นอุปทานอุปทาน อยู่ตลอดเกิดอยากที่จะไปท่องให้มันได้เป็นตัณหาเพราะอะไรเพราะมันอยู่ภายใต้อวิชชา อยู่ใต้ระบบใหญ่ของมันระบบใหญ่ก็คือสังสารวัฏเนี่ย ระบบเล็กๆเนี่ยการเกิดเป็นมนุษย์และสัตว์คือวัฏฏะสงสารใช่ไหม แล้วในมนุษย์เนี่ย มันมีทั้งเปรต ทั้ง ทั้งอสุรกาย คือมันมีความโลภความโกรธความหลงไงอยู่ในนั้นหมดมันก็เลยมีภพภูมิย่อยๆปลีกย่อยนะฮะอ่าแล้วในสังโยชน์มันก็มีการทำสมาธิก็อันเดียวเนี่ยมโนนี่แหละมันไปเป็นพรหมเป็นอะไรมันก็อันเดียวกันนี่แหละ ที่มันสร้างขึ้นไงสร้างสมาธิขึ้น ความสงบนิ่งเงียบ เขาจึงพากันไปทำไปดูจิตว่างๆเออจิตเดิมแท้เออ จิตใสๆนะนั่นแหละล้วนแล้วแต่เป็นอุปาทานเพราะพวกเธอไปไปกระทำมันขึ้นมาแล้วเกิดองค์ความรู้ขึ้นมาไง ไปรู้อ่ะมันก็เป็นมานะทิฏฐิอัตตาตัวตนใครไปรู้ล่ะ ก็มโนวิญญาณน่ะนายช่างน่ะไปรู้แล้วมันก็สร้างอุปทานครอบไปเรื่อยๆเออมันก็ได้ชื่นชมแค่ความรู้ของมันมันก็ดีใจ มันก็คิดว่ามันจบมันมโนเอาอะคิดเอาอะ ธรรมะแห่งการนึกคิดปรุงแต่งที่ผมบอกว่าคิดเองเออเองหลงเอง คุณอยู่ในระบบ วัฏฏะสงสาร <laughs> เออคุณเลยไม่เข้าใจชีวิตความเป็นจริงเหมือนอาจารย์เนี่ยเห็นไหมฮะ อาจารย์วิทย์เนี่ยใช้ชีวิตแบบปกติ นะเป็นมนุษย์ปกติ เออ แต่ภายในของอาจารย์วิทย์ที่มันมี สังสารวัฏมีอวิชชาตัณหาอุปทานเนี่ย เออ วัฏฏะสงสารอะไรเปรตนรกวิสัยอะไรตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาที่มันเป็นอยู่มันหายถูกทำลายในส่วนนี้ เออ ก็ ออกมาอยู่กับความเป็นจริงของโลกไงของมนุษย์เนี่ยตรงนั้นมันเป็นอุปทานหมดเลยนะข้างใน เออนั่นแหละวัฏฏะสงสารของพวกคุณ พวกคุณจะไปรู้อะไรล่ะก็เพราะคุณหลงกันอยู่ถูกสอนให้เชื่อยึดมั่นถือมั่นเพราะมันรู้ไงมันจึงเชื่อไง เออมันอยู่ภายใต้อวิชชาที่ผมบอกอะทำไมคุณถึงอยากไปศึกษามันมีตัณหาอยู่ใช่ไหม แล้วไปศึกษากับคนที่ยังมีอวิชชาเหนี่ยวนำอยู่ยังไม่ยังไม่ตรัสรู้ธรรมอะไรยังไม่เห็นแจ้งในระบบอะ เขาก็เอาอุปทานนั้นนะครอบคุณอีกเพราะตัณหาจึงเกิดอุปทานพอเธอไปรู้เธอก็เกิด อุปาทานอุปาทินะ ก็เกิดความยึดมั่นถือมั่น ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว โดยไม่รู้ว่ากลไกของมันเนี่ยมันเป็นยังไงของไกของอวิชชาเนี่ยทำไมมันไปยึดตอนไหนอ่ะเราไม่ออกเราไม่ได้ยึดนี่คือธรรมะนู่นนี่นั่น นั่นแหละคุณก็เชื่อไปมันยึดมันมองไม่เห็น เพราะอะไรเพราะมีอุปทานครอบงำอยู่มันจะไม่เห็นได้ยังไงล่ะครับ เออ มันต้องพลิกออกมาจากระบบไงของอวิชชาก่อน นะฮะเพื่อทำลายม่านอวิชชาเนี่ยมันถึงจะฉีกระบบสังสารวัฏ นี้ออกไปได้คุณถึงจะหลุดพ้นวิมุตติหลุดพ้น เข้าสู่วิมุตติ เออ นะฮะ ก็คือการวิมุตติหลุดพ้นออกมาจากระบบตรงนั้นจริงๆนี่ถึงจะใช้สมมุติคำว่าผลจากการ เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารหรือในกองของสังสารวัฏกองใหญ่ๆเนี่ย นะฮะวัฏฏะสงสารเนี่ยมันอยู่ในมนุษย์ของทุกคนนะมันอยู่ใน ในกายในร่างกายเรานี่แหละจิตใจเรานี่แหละแต่ระบบสังสารวัฏมันผูกโยงทั้งหมดเลยนะ มนุษย์ทั้งโลกที่ที่เรามีกุศลกรรมและอกุศลกรรมร่วมกันเขาจึงเรียกว่าระบบสังสารวัฏนะ แต่ระบบวัฏฏะสงสารเนี่ยเฉพาะตนนะฮะ นี่ถ้าเรามาระบบวัฏฏะสงสารมันจะลื้อขึ้นไปเลย ลื้อขึ้นไปหาไอ้ตัวที่ผมว่ากรรมดีกรรมชั่วมันจะค่อยถอยขึ้นไปถอยพ้นออกจากอำนาจตรงเนี้ย เข้าไปหา ตัวตนสัตว์บุคคลเราเขานะ ถอยขึ้นไปอีกไปหา จิตมโนวิญญาณอ่ะไปหาอุปทานตัณหาอวิชชาลื้อขึ้นไปจนทำลายระบบสังสารวัฏระบบใหญ่ สังสารวัฏคือระบบใหญ่นะ ที่มันผูกกรรมกันไว้หมด นะฮะ เขาจึงเชื่อว่ามีการ มันอยู่ในระบบสังสารวัฏเขาจึงเชื่อว่ามี มีการ อวตารลงมาเกิดเพื่อช่วยสัตว์โลกมารื้อถอนเป็นพระโพธิสัตว์เชื่อว่าเป็นนู่นเป็นนี่ขึ้นมามันอยู่ในระบบสังสารวัฏมันเลยมีความเชื่ออยู่ ว่าพระพุทธเจ้า สามารถที่กลับมาชาติมาเกิดได้อะไรประมาณนี้ <laughs> คือ มันออกจากระบบใหญ่นั้นไม่ได้ เออมันยังมีอุปทานอวิชชาตัณหาอุปทานอยู่ไงฮะ ระบบสังสารวัฏมันเลยเชื่อว่า เออ พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วเนี่ย คือท่านไปอยู่อีกที่ที่หนึ่งที่ไม่เกิดไม่ตายนั่นแหละ เออมันยังมีความเชื่ออยู่ มันยังเชื่อกันอยู่ นั่นคือสังสารวัฏใหญ่ ไม่มีพระพุทธเจ้าทำลายระบบสังสารวัฏทั้งหมด นะฮะ ที่จะ ทำลายสังสารวัฏแล้วทำลายวิชาตัณหาอุปทาน การเกิด เกิดจิตมโนวิญญาณขึ้นมาอีกไง เอ้ยเนาะ เพราะความไม่รู้ของมนุษย์เนี่ยฮะ จึงคาดคะเนจึงวิเคราะห์วิจารณ์เอาไงไม่ได้เห็นระบบมันจริงๆไงผมเห็นระบบมันไง ฮะ คนหลงจะไม่เห็นระบบมีแต่สร้างความรู้พิจารณาปรุงแต่งคิดวิเคราะห์จำอ่ะ <laughs> อยู่ภายใต้ระบบอวิชชาหมดเลย ก็เลยสอนกันมีการปฏิบัติธรรมนู่นนี่นั่นเพื่อจะพ้นจากสิ่งเหล่านี้มันไม่มีวันพ้นเมื่อไหร่คุณกระทำคุณเรียนรู้เท่าไหร่ไม่มีวันจบที่พระเจ้าว่ารู้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันจบเพราะมันเป็นอจินไตยเพื่อเธอออกจากความรู้ทั้งนั้นตรงนั้นไม่ได้เลยไม่ว่าทางโลกและทางธรรมพวกเธอติดในอยู่ในระบบความรู้อะมานะทิฏฐิอะนะฮะอย่างเก่งพวกเธอก็ระงับมันความฟุ้งซ่านอุทธัจจะ พอรู้มากๆมันก็ฟุ้งซ่านอุทธัจจะได้ด้วยสมาธิ แค่ไปรู้อยู่จุดเดียว อืมมันก็เลยสงบ อ่าสมาธิก็คือรูปราคะรูปราคะนั่นแหละ ไปรู้อยู่ในจุดเดียวมันถึงมันถึงจะไม่ละ มันถึงจะ ไม่ไหลไปกับตัณหาอุปทานเอ๊ะไม่ใช่ไหลไปกับไอ้ อะไรอะ กิเลสที่เขาเรียกว่าราคะโทสะอะไรนะ ความโลภความโกรธความหลงอะนั่นแหละเลยไม่ไหลไป เพราะ ตัวอุ อุทธัจจะมันมันหยุดหยุดยั้งไงเพราะมันรู้หยุดอยู่จุดเดียวไงพอมันรู้กว้างๆอย่างนี้ไม่ได้ไงเพราะมันรับอารมณ์ไง เออทางอายตนะทั้งทั้งหมดอ่ะ ทีนี้ก็เลยไปเสพสุขทางใจ พอทำสมาธิเนี่ย นะฮะแค่นั้นแหละ พอไปรู้อยู่จุดเดียว นะฮะ <laughs> มันเลยปฏิเสธจุดอื่นแต่มันยังมี ไอ้อวิชชาครอบงำอยู่ตรงรู้ตรงนั้นน่ะยังมีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขายังมีกรรมอยู่ทั้งหมดอยู่มันอยู่ภายใต้วัฏสงสารอยู่ นะฮะ เพราะมันมันต้องทำสิ่งนี้ขึ้นมาไง เพื่อจะปฏิเสธสิ่งรอบข้างทั้งหมดไงคือรู้นั่นแหละมานะ ที่เราไปเรียนรู้อ่ะ ทั้งหมดเนี่ยครูบาอาจารย์สอนเนี่ยดูจิตดูกายเนี่ยมันไม่เที่ยงนู่นเนี่ยนั่นแหละคือความรู้ทั้งหมดเลย มันออกจากตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เหมือนคนโง่ๆลูกศิษย์ผมนี่โง่กันหมดเลยฉลาดแต่ทางโลกครับ และฉลาดแบบไม่ได้ไปเอารัดเอาเปรียบไว้อยู่ในมรรคนั่นแหละใช้ชีวิต ในทางที่ถูกต้องอ่ะ นะฉลาดในการคิดวิเคราะห์ ทางโลกอ่ะที่เป็นสัมมาทิฏฐิอ่ะคิดเห็นถูกคิดถูกพูดถูกทำถูกเพียรถูก งานถูกสติถูกสมาธิถูกปัญญาถูกนั่นแหละฉลาดแบบนั้น ก็คือไม่ไม่ไปกระทำเบียดเบียนคนอื่นเขาไม่เบียดเบียนตัวเอง ทำมาอาชีพสุจริตทุกอาชีพถ้าเราทำมาสุจริตโดยซื่อตรง ไม่คดโกงไม่หลอกลวงใครนั่นคือความจริงครับ อยู่ในกฎแห่งกฎหมายก็อยู่ในกฎแห่งกรรมนั่นแหละครับ ในส่วนนั้น กรรมดีกรรมชั่วนะครับเราก็ไม่ทำกรรมชั่ว ก็เท่านั้นเองลูกศิษย์ผมจึงจะเป็นคนโง่ๆเหมือนคนไม่มีธรรมะอีกเลย แต่เห็นแต่ธรรมชาติของชีวิตที่ใช้ไปเพราะมันพ้นออกมาจากระบบนั้นแล้วมันเลยไม่มีธรรมะอิติปิโส ไม่มีการฝึกสติฝึกสมาธิอะไร เพราะทุกคนสมบูรณ์อยู่แล้วโลกของความจริงโลกของความเป็นมนุษย์เนี่ยไม่งั้นเราเกิดมาเราจะมีปัญญาเราทำมาหากินได้เลยแต่ปัญญาของเรามันยังไม่สว่างเพราะมันถูกอุปทาน ตัณหาอวิชชาครอบงำอยู่ มันมีตัวตนอยู่ไง แค่นั้นเอง เออ ผมมาลื้อระบบสังสารวัฏออกให้หมดแล้วลื้อระบบอวิชชาตัณหาอุปทานลื้อจิตมโนวิญญาณให้มันสลายรูปไป รื้อระบบกรรมของมนุษย์ทั้งหมดอ่ะ อืม ดึงออกมาหลุดออกมาจากระบบนั้นทั้งหมดเลย สังสารวัฏใหญ่ นะฮะ ระบบของสังสารวัฏใหญ่ โอเคนะฮะ คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์แด่ทุกคนที่ได้ฟัง เพราะฉะนั้นทุกการปฏิบัติทุก การเรียนรู้ของเรามันติดที่มานะ มันออกจากตัวนั้นไม่ได้มานะทิฏฐิอัตตาตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาอุทธัจจะความฟุ้งซ่านเพราะอยู่ภายใต้อวิชชาอวิชชาก็ถูกครอบงำ ด้วยสังสารวัฏใหญ่นะ ในระบบอวิชชาจึงมีวัฏสงสาร จึงมีระบบกรรมทั้งหมดเราก็จะไม่มีวัน จบสิ้นใน ระบบวัฏฏะสงสารจะเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ โอเคครับสาธุครับสวัสดีครับ